สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็อยู่ห้วยวังกระโดนนะคะ วันนี้จะพามาชม บรรยากาศลำห้วยตอนเย็นๆนะคะ ตอนห้าโมงเย็นเนาะ แล้วเราก็จะมาเก็บดอกบัวไปไหว้พระวันพระด้วย เก็บได้สองดอกแล้ว เดี๋ยวไปดูบรรยากาศกันค่ะว่าบรรยากาศจะดีขนาดไหน อืม ฝั่งนี้ดูท้องฟ้านะคะ ฟิว ปกติแล้วอะค่ะ ฝั่งเนี้ย ฝั่งเนี้ย พระอาทิตย์มันจะตก ฝั่งเนี้ยพอดี ถ้าตกตรงเนี้ย ก็คือมันจะเป็นแสงแบบสะท้อนน้ำอะไรเงี้ย มันจะสวยมากตอนเย็นๆนะคะ ตอนช่วงเย็นๆน่ะ แต่วันนี้ มัน มันไม่เห็นดวงตะวันอะ แล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็จะมีแบบ เขาเรียกอะไรนะ เหมือนเป็นผือเป็นอะไรเงี้ย เป็นพวกหญ้าปกคลุมลำห้วยไปหมดเลยอะ ตรงเนี้ยมันก็เลยอาจจะมองไม่ค่อยเห็นนะคะ มันอาจจะไม่ค่อยมีแสงเท่าไหร่ แต่ว่าเดี๋ยวเราไปดูค่ะ ไปดูก่อน เก็บดอกบัว เก็บได้สองดอกละ กำหนึ่งมันจะมีสามดอกนะ กำหนึ่งมันจะมีสามดอก แต่เราไปดูก่อนว่ามันมีตรงไหนมั่ง ปกติแล้วนะคะ มันจะมี ตรงช่วงเนี้ย ขอบทางตรงเนี้ย เนี่ย มันจะติดตรงเนี้ยมันจะเป็นถนนนะคะ ถนนฝนตกมันก็จะเละหน่อย เป็นถนนแบบ เป็นดินเหนียวธรรมดานี่แหละ อ่า เจอละ ดอกบัว ดอกเล็กไปหน่อย ดอกเล็ก ดอกเล็กไปหน่อย ใช้ไม่ได้ เดี๋ยวจะไปหา ไปหาดอกใหม่ก่อน เอาดอกที่มัน เท่าๆกันหน่อย ชอบธรรมชาติค่ะ ชอบป่า ชอบเขา ลำเนาห้วย ทะเลก็ชอบ เธอก็ชอบ เธออยู่ไหนล่ะ ไม่มีเธอ ไม่มีแล้วนะคะ ตรงนี้หมดแล้ว ตรงนี้ไม่มีแล้ว มันก็จะมีแค่ จอกแหนตรงนี้แหละ เดี๋ยวจะเดินกลับไปดูอีกรอบหนึ่ง น่าจะได้ เก็บดอกเล็กแหละ ไม่เป็นไรหรอก เล็กกับใหญ่ก็ผสมกัน ไปก่อนนะคะ เก็บดอกบัวกันนะ เจอกันค่ะ บ๊ายบาย